สวัสดีครับนะ Boss ME80 นะครับ Multi Effect นะ สำหรับท่านที่ยังคงมีไว้ใช้งานอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเก่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ในท้องตลาดก็มีเอฟเฟกต์ใหม่เยอะแยะเลยนะครับ แชร์นะครับการปรับเสียงโซโล่นะครับ โซโล่อย่างที่คลิปก่อนเคยทำ เสียงแตกไปนะครับ จะจัดให้อยู่ในโหมดของเสียงแตก เป็น rhythm แล้วกันนะครับนะหรือว่าเสียงแตกตอนร้องนะ ตอนโซโล่ก็ควรจะมีอีกหนึ่งเสียงนะครับ อย่าง ทำไป preset ก่อนนะครับ จะทำ เดี๋ยวกด edit ก่อนนะ อย่างตัวเนี้ยผมมีเสียงแตก rhythm เป็นแบบนี้ละนะครับ คือใช้ preamp drive นะครับอยู่ตัวที่7นะ Bass อยู่ 30 32 แล้วแต่นะครับ Gain เสียงแตกอยู่ที่ 40 นะครับ Middle อยู่ที่ประมาณ 55-60 แล้วแต่นะครับ นี่น่าจะอยู่ที่ 58 นะครับ เสียงแหลมอยู่ที่ประมาณ 40 37-40 42 ก็แล้วแต่กีตาร์อีกนะครับ แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่หูคนฟังนะครับเกลี่ยๆมันสวิงค่าได้นะครับ แต่อย่าหนีจากตรงนี้เยอะนะครับ ทั้งนี้ก็แล้วแต่ความชอบด้วยนะครับ อันนี้เป็นการแชร์ เฉยๆนะครับ นะเป็นแนวทางนะครับ ส่วน volume เหมือนจะตั้งอยู่ที่ 45 นะครับ แต่ถ้าเสียงโซโล่เนี่ยผมจะดัน volume ให้ยกขึ้นมา ประมาณ 6 นะครับ ก็ 45 นับไป 6 ก็อาจจะเป็น 51 นะครับ 5-6 นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสม สมมติผมดันมาที่ 51 นะครับ น่ะ51 มันก็จะดังขึ้นนะครับ จะเป็นเสียงดังขึ้นใช้โซโล่นะครับ ตอนโซโล่นี่ควรจะ ให้มัน พุ่ง up ขึ้นมาให้มันโผล่ออกจากวงนิดนึงนะครับนะ เอาละได้ละสมมุติได้ preset ก็คือ ค่าอื่นๆเนี่ยอาจจะเหมือนกับ rhythm นะครับ แต่ว่าดันเสียง volume เนี่ยให้มันขึ้นมาประมาณ 5-6 นะครับ อย่างอันเก่าอยู่ที่ 45 นะครับ โซโล่ผมจะอยู่ที่ 50 หรือว่า 51 นะครับ ก็แล้วแต่กีตาร์ด้วย แล้วแต่ คนเล่นด้วยนะครับ นะ ไอ reverb นะครับ ไอที่อยู่ใน rhythm เนี่ยใช้ reverb เป็น room นะครับโซโล่เนี่ยผมจะมาอยู่ที่ hall นะครับ ให้มันดูก้องกังวานหน่อยนะครับ ปรับมาที่ 2 นะครับ 2.1 2.2 ก็หมุนไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันเยอะไปนะครับ แต่ว่า เราเล่นเดี่ยวๆคนเดียวเนี่ยมันฟังอยู่เยอะๆนะครับ แต่ถ้าไปรวมกับวงจริงๆเนี่ย มัน พอดีนะครับ ก็จะได้แบบนี้ อยากให้เสียงมันเหนียวขึ้นนะครับด้วยอันนี้เป็นส่วนตัวนะครับ โซโล่เรามาเพิ่มเนี่ยเพิ่ม เสียงแตกดันเข้าไปหน่อย boost gain ให้มันหน่อยนะครับ กดมาที่ Overdrive Distortion นะครับ อยู่นี่อยู่ที่นี่ปึ๊บไฟตรงนี้ก็จะขึ้นใช่ไหมให้ปรับแต่งเลือกมาไอตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 4 จะเป็น Blue Drive นะครับ Blue Driver ของ Boss นะครับ เป็นการจำลองมาอีกละ หมุน gain นะครับ gain เปิด0นะครับ ไม่เอา gain นะครับ ไม่เอา gain volume เนี่ยอยู่ที่ 50 นะครับ นะ tone นะครับ tone อยู่ตรงกลางนะครับ โทนจะอยู่ประมาณ 33 35 38 นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ สมมติมันอยู่ 36 นะ ฟังเสียง ปิด สมมติ boost Blue Driver เข้าไป มันจะเหมือนเหนียวเหนียวมานิดนึงนะครับ เราไม่ควรจะให้มันเสีย เทคนิคการ boost เสียง อย่างหนึ่งนะครับ คือไม่ควรให้มันเสีย character ของเสียงเดิมไปนะครับ อย่างเช่นเสียงของ preamp เสียงแตก boost เข้าไป คือให้อาจจะให้เสียงมันมีความ drive หนึบขึ้นมานิดหนึ่งให้มันแผดนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่ควร boost แล้วก็ไม่ควรจะเซต ไอโทนให้มันแหลมหรือว่าให้มัน ไป เปลี่ยน character ของเสียงแตกหลักมากเกินไปนะครับ ประมาณนี้กำลังดีเลยนะครับ อาจจะอยู่ที่ 35 ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ต่อไป delay นะครับโซโล่เราต้องมี delay เนาะนะครับ delay นี่เลือกใช้เป็น ตัวที่ 3 นะครับ ที่ 3 นะ ปรับค่าก็ ไออันนี้อะไรเนี่ยไอ time นะครับ time มาอยู่ที่ปิดสุดเลย ลงมาสุดเลยนะครับ อยู่ที่จุด5มั้งนะครับ ค่ามันดูไปตามนี้นะครับ ผมอาจจะ บอกไม่ถูกนะ ไอ feedback อยู่ที่ 3.3 นะครับ ส่วน เลเวลอยู่ที่ 5.3 นะครับ นะ มันก็จะให้เสียงรวมๆออกมาเป็นแบบนี้ แน่จะมี delay ตามแล้วตอนนี้ น่ามี delay นะครับ เราฟังแบบเนี้ยเราอาจจะดูมันเยอะไปนะครับ มันฟุ้งไปมันตามเยอะไปนะครับ แต่เอาจริงๆคือถ้าเล่นกับ band มันก็พอดีอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็กลางๆดีนะครับ กลางๆนี่หมายถึงเล่นกับเพลงตลาดเพลง กลางคืนเนี่ยนะครับเพลงตลาดเพลงทั่วไปเล่นในร้านเหล้าอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็ พอดีนะครับถือว่าใช้งานได้กลางๆนะครับพอดีหนักได้เบาได้นะครับ ก็สมมุติเราพอใจแบบนี้ละนะครับเดี๋ยวเรากด save เลยนะครับ มีอยู่ 4 ตัวนะครับเปิดใช้งานก็คือมีโหมด Preamp Drive นะครับ Reverb แล้วก็ Boost เสียงแตกด้วย Overdrive Blue Drive นะครับแล้วก็ Delay แค่นี้เองนะครับ กด save ถือว่าเป็นเสียงโซโล่นะครับที่มันติดนิ้ว นะครับ เนี่ยครับ ก็ไอ้ที่ผมต่อก็คือที่เคยบอกไปนะครับผมจะ ต่อเล่นสดเนี่ยคือ เอาจากตรงเนี้ยนะครับ ใช้แจ็ค เป็นแจ็ค โมโนนี่แหละนะครับเสียบยิงเอาไปลงที่ mix เลยนะครับ แล้วให้ mix เขาจัดการไปปรับแต่ง ค่ากลางๆเอาเองนะครับนะคือเราเซตอันเนี้ยมันก็พอดีแล้วแหละนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งผมจะเอาจากไอ้ตรง อีกเส้นหนึ่งนะครับคือตัว R ไปเข้า ตู้ลำโพง ฟังเป็นมอนิเตอร์นะครับเข้าตู้แอมนะครับเสียบในข้างหลังตู้ ในช่อง Return นะครับ ทำไมถึงเสียบ Return ก็คือเราจะไม่ใช้ระบบ pre ของตู้แอมนะครับ เราจะถือว่า ใช้ Multi Effect เนี่ยเป็น preamp ในตัวไปเลยนะครับใช้เฉพาะภาคของ Power Amp ในตัวของแอมกีตาร์นะครับ นะ แล้วก็ อีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับใช้แจ็ค 3.5 มิลเสียบหลอกเสียบเข้าไปเลยนะครับเสียบเข้าไปในช่องของ phone ของเอฟเฟกต์นะครับ ถ้าไม่เสียบอะสมมติถ้าไม่เสียบดึงออก เสียงก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเสียบ มันจะชัดขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ มันจะเหมือนมีดอกลำโพง มันจะเหมือนเราเปิดไอ้ แคปซิมนะครับ เสียบหลอกๆไว้นะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ทำเป็นสวิตช์มาเลย <laughs> ครับ โอเคครับ ประมาณนี้เรามาแบ่งปันกันนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เสียงถือว่าเป็น preset solo นะครับของ ME80 นะครับเผื่อท่านใดจะเอาไปเลือกใช้นะครับ ขอบคุณครับ